สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้พบเจอกันในวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับมาเลยนะครับลูกค้าครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะครับวันนี้ผมก็มี Toyota Corolla 3ห่วงนะครับมานำเสนอให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับมาชมกันเลยครับคุณลูกค้าคันนี้เป็น Toyota Corolla 3ห่วงนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่เคยชนนะฮะคุณลูกค้าไม่เคยชนหนักไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผมสีสันสวยงามประมาณ 80% นะครับริ้วรอยจะมีบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะครับยางใหม่4เส้นนะครับคุณลูกค้ายางใหม่เอี่ยม4เส้นเลยนะครับคุ้มๆเลยนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องคันนี้นะครับผมทำการเปลี่ยนถ่ายออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้านำไปใช้งานกันได้เลยนะครับเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะมากันเลยครับเรามารับชมบรรยากาศรอบคันกันเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับคุณลูกค้านะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้วิ่งทางไกลข้ามจังหวัดได้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า ทางไกลนี่คือ test ให้แล้วทดสอบให้แล้วนะครับผมระยะ 400-500 โลนี่คือคันนี้สอบผ่านนะครับผมระยะทางไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะอึดทนแน่นอนนะครับขึ้นชื่อว่าเป็น Toyota Corolla 3ห่วงนี่อึดทนแน่นอนนะครับและยิ่งคันนี้นะครับเป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์นะฮะขนาดของเครื่องยนต์นี่ก็คือ 1,300 cc เท่านั้นเองนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะได้เป็นระบบเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะขับง่ายขับสนุกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการ train เกียร์นะครับขึ้นเขาลงเขานะครับอัตราการเร่งแซงเราสามารถ train เกียร์ได้ดั่งใจเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับผมสีสันสวยงามประมาณนี้นะครับร่องรอยนะครับ ร่องรอยริ้วรอยจะมีบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะครับโดยรวมก็ ไม่น่าเกลียดนะครับคุณลูกค้าขับขี่บนท้องถนนเนี่ย เรียกได้ว่าไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับผมสวยงามนะครับ สวยงามสวยงามเลยนะครับผมนะฮะ ริ้วรอยสีสันนะครับจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับแต่รถไม่เคยชนนะครับคุณลูกค้า ไม่เคยชนหนักและก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับผมนะฮะโอเคนี่คือบรรยากาศของตัวรถนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับผมลำดับต่อไปนะครับเราเข้ามารับชมบรรยากาศของ ชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารครับ แผงประตูหน้าฝั่งซ้ายครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะครับ คันนี้ภายในผมให้สวยมากเลยนะครับ เป็นเครื่องหนังนะครับสภาพดีมากเลยนะครับคุณลูกค้า เครื่องหนังสภาพดีนะครับแอร์เย็นๆแอร์ฉ่ำๆนะครับคุณลูกค้า เครื่องเสียงมีให้นะฮะใช้งานได้นะครับเล่น USB ได้นะครับรับสัญญาณ AUX ได้นะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับผมเบรกมือใช้งานได้ครบปกตินะครับ นี่เลยครับผม สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะ ดูยางสิครับลูกค้า ยางใหม่4เส้นนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะฮะคันนี้ได้ยางใหม่เลยนะครับคุณลูกค้า แผงประตูหลังขวาครับซ้ายครับ แผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายครับ ภายในครับ สวยมากนะครับเป็นเครื่องหนังด้วยนะครับดูแลและรักษาง่ายนะครับ โอเค เรามาชมชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างนะครับ นี่แหละครับคุณลูกค้า สวยๆนะครับ ภายในสวยไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะครับผมนะฮะ คุณลูกค้าได้รถที่ดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับ อีกเรียกได้ว่าเป็น10 ปีก็ไม่มีการพังแน่นอนนะครับคุณลูกค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการ ใช้งานการดูแลและรักษาของคุณลูกค้าเองด้วยนะครับ นี่แหละครับผม สวยเลยนะครับเรามาเปิดท้ายนะครับเปิดฝาท้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้านะครับผมนี่เลยครับ ดูภายในกันอีกรอบครับคุณลูกค้า สวยมากนะฮะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะครับได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับคุณลูกค้านะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับเครื่องเสียงมีให้นะครับผมเดินทางไกลโอ้โหสุดยอดนะฮะคุณลูกค้า ไม่ต้องตากแดดนะฮะไม่ต้องเปียกฝนอีกต่อไปนะครับคุณลูกค้า เอาไปใช้งานกันนะครับราคามอเตอร์ไซค์นะครับ นี่เลยครับ ชมด้านหลังกันบ้างครับ ฝาหลังเดิมแท้แน่นอนนะครับนี่เลยครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคุณลูกค้า นะฮะนี่เลย แล้วก็ยางอะไหล่ครับ ยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กด้วยนะครับคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย ลำดับต่อไปเราไป รับชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันต่อเลยครับ หมายเลขสวยด้วยนะครับคุณลูกค้า โอเค อึบ ดูชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับเริ่มต้นกันด้วยฝากระโปรงหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับตราประทับจากศูนย์ยังอยู่นะครับโตโยต้านะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็สายคอยหัวเทียนนะครับแล้วก็หัวเทียนผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้า เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ โอเคมาลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันครับ บอกได้เลยว่าการสตาร์ทนะครับ ง่ายมากนะครับทีเดียวติดนะครับ นี่ฮะ สตาร์ทเนี่ยชึ่งเดียวติดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องยนต์ทำงานไปแล้วนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับลูกค้า ลองฟังเสียงเครื่องได้ครับ เครื่องดีมากนะครับคุณลูกค้าเครื่องสมบูรณ์มากๆเลยไม่ไอไม่พ่นไม่ควันนะครับผมสามารถเดินทางไกลข้ามจังหวัดได้นะครับ โอเคครับ ลองฟังเสียงเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะได้ปิดฝากระโปรงลงนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้านี่คือบรรยากาศของเจ้าโคโรล่า3ห่วงสีขาวนะครับผม ขับแล้วรวยแน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องไปผ่อนเป็นรายเดือนนะครับผมนะฮะ คันนี้นะฮะถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับอยากจะมาดูตัวจริงนะครับอยากจะมาทดลองขับ หรือว่าจะมาขับกลับก็สามารถมาได้ที่นครราชสีมานะครับหรือว่าโคราชนะครับสามารถนัดเจอผมได้ทุกจุดของนครราชสีมาได้เลยนะครับนะฮะหรือว่า คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับผมมีบริการ จัดส่งนะครับขับไปส่งให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับอยู่จังหวัดไหนผมสามารถจัดส่งให้ได้ทุกจังหวัดนะครับคุณลูกค้านะฮะสนใจโทรเข้ามานะครับ 0855754369 นะครับผมหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามานะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับภาพนิ่งนะครับหรือว่าจะวิดีโอดูรถสดๆก็ add ไลน์มาได้ที่ 083 000 5440 นะครับคันนี้ผมจัดราคา ให้คุณลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับอย่าลืมครับรถพร้อมใช้งานเอกสารครบพร้อมโอนนะครับน้ำมันเครื่องใหม่นะครับสายคอยหัวเทียนใหม่นะครับผมหัวเทียนใหม่4หัวด้วยนะครับแล้วก็ยางใหม่4เส้นนะครับรถพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับเครื่องดีช่วงล่างดีเดินทางไกลข้ามจังหวัดได้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นคันนี้คุณลูกค้าเอาไปเลยครับในราคา 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทเท่านั้นเองนะครับโอเคครับวันนี้ผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้าในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ผมโบนะครับพร้อมกับ Toyota Corolla 3ห่วงสีขาวคันนี้นะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้าวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ